อะไรคุณพูดได้ไหมคะ
จะลุก
จุก
ครับ
ถ้าจุกไม่อยู่ตรงนี้เหรอคะทำไมจุกอยู่ตรงนี้
ครับมืออย่าแกว่งไกวครับผม คุณผู้หญิงครับ ไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธ
แยกชุดชมพูให้หน่อยดิ
ลูกกูเอาหน้ามึงมาแตกป่ะให้อ้วน เขาก็ไม่เลือกมึงหรอกแหวะ ทางโค้ง ไปสิชักช้าอีกก็มีผัวช้าเมื่อไหร่จะได้มีผัวล่ะมึงอะ หัวเราะเยาะ
คุณผู้หญิง ใกล้ๆไม่คิดเลยว่าคุณจะขนาดนี้ ไม่ต้องคิดแต่ผมรักเขา
ไม่ได้คิดค่ะสวยเหรอคะ
ครับ สวยใช่ไหมไม่ขนาดนี้กลิ่นนะฮะ กลิ่นหอมเหลือเกิน
ลืมอาบน้ำมา
เหมือนเดินอยู่ในสวนดอกไม้ ผมขอ ชื่นชมคุณได้ไหมครับ
ได้ค่ะทำไมไม่เลิกหนู
เป็นอะไรฮะ
เขินค่ะ
ไม่ต้องเขินมากขนาดนั้นนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
จับพิสดูเลือนลาง แม่ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใหญ่กว่าเด็กกำลังพอเหมาะพอเหมาะ เหมือนหลอนอานที่เขาชอบทั้งหน้าจออเจีย หน้า ไม่ยาว เหมือนดังเกียร์ ช่างงามนะเป็นหนัก นะ
เจ๊เมื่อไหร่จะสวยเนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
จะดูจมูก
มาแล้วมาแล้ว
แม่กระโดง จอปู ทั้งสวยสะดวกงามเสด็จ
สวยมาก
คอแม่ยาวเหมือนดังเป็ด ช่างงามนะเป็นหนัก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
จะดูป่า
แล้ว ความสวยต้องมาแล้วความสวยต้องมา
จะดูป่า แม่ก็มา เมื่อลางหมู
โอ้ย
จะดูฟันไหนยิงฟันดิ แม่ก็เหลืองอลามเหลืองเป็นธรรมชาติเหลืองไปไม่ต้องเลี่ยมเหลืองอย่างนี้เขาเรียกเหลืองที่ฟัน หาอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้นิมนต์เลยครับ ตักผ้าป่าก่อน